โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ BAIMAI ROV Channel อยู่กับผม BAIMAI ROV อีกแล้ว วันนี้ครับมารีวิวเซิร์ฟ LBSG หรืออันนี้อยู่ใน SG55 นะครับ ก็ นี่ใครเนี่ย ใครเนี่ย นะครับ ตอนนี้ ก็รู้ว่าทุกคนคงรู้จัก นะครับ แต่ตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนไป มันเป็นฮาโลวีนนะผม เมื่อเช้ายังไม่เป็นเลย เป็นซะแล้วตอนนี้ โอ้โห นี่มี NPC แล้วก็ต้นไม้ขึ้นมาจากน้ำ แล้วก็เดี๋ยวพาวิ่งทัวร์นะครับ ลองดู แล้วนี่ skin ใหม่ นี่ ครึ่งหน้าเป็นผม แล้วก็พิกซอมบี้ ตัวนี้หายไปด้วยครับ ตัวหุ่นยนต์นี้ ต้นไม้ยังเหมือนเดิม หรือเปลี่ยนนิดนึง เปลี่ยนสีหรือเปล่า รู้แต่ว่าคนไทยตอนนี้เยอะมากคนไทย นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ทุกอันนะครับที่เป็นน้ำเป็นตูน้ำนะครับ เปลี่ยนจากน้ำนะครับกลายเป็นนี่ครับ ว่าไปอย่างนี้แล้ว NPC ไปอยู่นั่นได้ไง โอเคครับผม ครับ ดูมืดกันเลยทีเดียวนะครับ ใครไม่เคยเห็นแบบตอนมืดๆนะครับผม นี่ครับทำมืดเลย มันดูเหมือนประมาณ6 โมง ดูท้องฟ้าไม่แจ่มใส โอ้โห หันหน้าไป ด้านนี้ไม่มี โอ้ตัวเด่นไม่มีซะงั้นนะ โอเคครับ ต้นไม้ หนึ่ง ต้นไม้สองต้นนะครับ เดี๋ยวดูตรงนั้นดีกว่า เปลี่ยนไปด้วยครับ นี่จากนี่นะ จากก้อนน้ำแข็ง นะกลายเป็นอันนี้ นะครับ เอาละ จากน้ำกลายเป็นลาวา อ้าว เอาดิ จากน้ำกลายเป็นลาวา เอาแล้วไงล่ะ แล้วบ่อตรงนี้ยังมีอยู่ไหม อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ยังมีอยู่ไหมอะ ไม่มีแล้ว แล้วอุโมงค์ตรงนี้อะ โอ้โห ขึ้นไปลาวานั่น คงไม่มีรูบ้างแล้วนะ หรือว่ามี ต้องหาให้เจอถ้ามี อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง โอ้ขี้เกียจหาแล้วใครหาเจอก็เม้นนะ โอ้โหแบตจะหมด ใครหาเจอก็เม้นได้ใต้คลิปเลยว่ามีจริงๆหาเจออยู่ นะฮะโอ้โหบ้านตรงนี้เฮ้ยปีศาจดูดิ มีฟันด้วย บ้านจากสดใส มืดเลย อันนี้จากหัวอะไรกลายเป็นไม่มีหัว ตอนนี้ไม่ค่อยมี VIP เข้ามาเลย VIP นั่นคือใคร อาจจะเป็นคนดังก็ได้ แล้วนี่มันมีมิสเตอร์ OV ด้วย มา นี่ไง VIP นี่ไง นี่ก็ทำเป็นของตัวเองนะ เปลี่ยนมา ของมาก็เปลี่ยนมาเหมือนกัน ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วนะฮะ จะบอกให้ ในเซิร์ฟจะเปลี่ยนแปลงไหม ในเซิร์ฟจะเปลี่ยนไหมอะเรามาดูกันดีกว่า เข้าห้องกันเลยทีเดียวในห้องจะเปลี่ยนไหมเข้าไปเลย โอเคในห้องไม่ได้เปลี่ยนอะไร หรือเปล่า เคยเห็นไหมอะ ไม่เคยเห็นหีบเป็นอย่างนี้นะ ไม่รู้สิฮะน่าจะไม่เปลี่ยนแหละ โอเคไม่เปลี่ยนครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับบายเย่